เอาล่ะก็ขอกล่าวสวัสดีคนดูทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม อาร์ วี กันอีกเช่นเคยนะ ซึ่งฮีโร่ที่ผมเลือกมาในวันนี้เนี่ยคือลินดิสนะครับ ซึ่งลินดิสเนี่ยได้เพิ่งปรับมาใหม่นะ บอกเลยว่าเจอกับโจ๊กเกอร์ที่เป็นตัวแก้ทาง carry กับทุกตัวด้วยนะ บอกเลยครับว่าโดนแน่ โดนแน่นอน โอเค ตอนแรกเราก็ต้องเคลียร์ creep ก่อนนะครับ โอเค แต่เราสามารถแก้ทางด้านของอันนี้ได้นะครับ ของ โอ้โห เพื่อนเราตายแล้ว ตายไวมาก โอเค อย่าหิว ไม่นั้นผมตายด้วย อึ๊บ โอ้โห ไม่น่า flicker เลยครับ โอเค <coughs> ถ้าเรามี ulti บอกเลยว่าอันนี้แหละครับ เป็น skill เอก เป็น skill หลักของลินดิสเลยนะ เพื่อนเขาจะได้ให้ แต่ว่าดูเหมือนจะได้ไม่ได้นะครับ โอ้โห โอเค จังหวะนี้ครับ กลับเลยรอตี Dark Slayer ครับ จังหวะนี้ เอ้ย ไม่ใช่ Dark Slayer Abyssal Dragon นะครับ อ่า โจ๊กเกอร์เข้ามานะ ผมต้องรีบถอยกันเลย โอเคครับ รอเคลียร์ creep ครับ จังหวะนี้ อือหือ มาตรงนี้ด้วย โอเค เห็นละ อืม นี่ไง เรียบร้อยดิ โดนดิ สงสัยซับเขาน่าจะเลี้ยงป่านะ ให้เขาเลี้ยงป่าไป ป่าจะได้เกิดเกิดแล้วมาช่วยเรานะครับโอเค จังหวะนี้นะ จังหวะนี้ รออันนี้หมดใช้อันตีเลยครับ โอเค สโลว์ไป ปึ๊บ อ่า ไม่ได้อะไรเลย มีแต่แอสซิดนะครับ โอเค งั้นใช้อันตีเคลียร์ <laughs> ใช้อันตีนี้ก็ได้ ตีมังกร อ่ะ ปึ๊บ โอเค อือหือ โดนอีกแล้ว เช็คก่อน มีใครไหม โอเค ไม่มี
Fall into my trap.
เฮ้ย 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 แปลกๆ เฮ้ย แปลกมากเลย อยู่ดีๆจะมาผลักคนอยู่ในพุ่มเฉยเลย โอ้ โอ้ ปล่อยผมตายเถอะ แบบนี้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว ซุปเปอร์ครีปกำลังถูกส่งออกไป
บอกเลยว่าซับฝั่งเขานี่อยู่กับโจ๊กเกอร์ตลอดเลยนะ ผมแทบเล่นไม่ได้เลย
Cycle starts anew.
โอเคครับ จังหวะนี้สงสัยน่าจะมีไฟนะ ปึ๊บ ได้ครับ เรียบร้อย ได้หนึ่ง สโลว์ครับ อุ้ย แบบนี้ไม่ได้แล้ว ถอยก่อน
Fall into my trap.
โอเค จังหวะนี้ดูเหมือนเพื่อนจะเอาไหม โอเค น่าจะตอดเฉยๆ เฮ้ย แล้วมันค้างอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ถอยมาก่อนนะครับ เจอโจ๊กเกอร์
Now we wait.
จังหวะนี้ครับ พยายามเก็บสามสแต็กก่อนโอเคครับ จังหวะนี้ ขอถอยก่อนเลยเบาเกิน
Fall into my trap.
โอ้โห โดนกดครับ ต้องการเมด โอ้โห เคนก็มานะ
Ally has been defeated.
โอ้โห โอ้โห โดนไดครับ สี่คนเลย ข้างบนก็ดูเหมือนจะไดชะไอ้ไดปลาไหลเหมือนกันนะ โอเคไหนเพื่อนไดสิ แล้วทำไมมันแหลกๆวะเมื่อกี้ ผมว่าเคนผมน่าจะเอาชนะได้ก็ตอนน่าจะเลทเกมมั้ง ว่า ปึ๊บ นี่เรียบร้อย ตายครับ โอเค เรียบร้อย ได้ป่าฝั่งเขามาแล้ว ป่าฝั่งเราจะได้ฟาร์มสบายมากขึ้น อันนี้เช็คพุ่มก่อน เอายังมีคีปเหลืออยู่ โอเค
Destroyed a tower.
<coughs>
Your tower has been destroyed. ใจเย็นๆ
อ้าว จังหวะนี้ถอยก่อนเลยครับ ไม่ไหวนะ มาสี่คนแบบนี้
ถอย
โอ้โห โอ้โห
We wait.
ลดความเร็วก่อน เออ โอเค
Your power is mine. Fall into my trap.
จังหวะนี้ครับ โอ้โห ป่าเราตายนะ
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อือหือ สตันอีกแล้ว อยู่ติดกำแพงไม่ได้เลย โอ้โห สตันแบบไม่เลิกเลยอะทุกคน อันนี้ เออ ไปแล้วโดนตอด ตอดเลือดจนเล่นไม่ได้นะทุกคน กิลเดอร์กับโจ๊กเกอร์
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
ผมว่าผมควรเปลี่ยนรองเท้านะเนี่ย
Dark Slayer has been defeated. ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมา
ปึ๊บ โอเค
Enemy ultimate.
ยิง โอ้โห เกือบตายครับ เออ ถอยก่อนเลย โอเค
Shut down.
อื้อหือ
Your tower has been destroyed.
Into my trap.
อืมแรงเกิน
Enemy ultimate. Your tower
ผมกันไม่ได้เลยอะ จังหวะนี้ต้องกันให้ได้ใช้อันติกันอะ โอเค ได้กิลเดอร์มาตัวหนึ่งครับ ทำให้เราพอเล่นได้นะ เพราะว่าตัวต่อเลือดฝั่งเขาก็ไปละ โอเค ต่อไปก็ ตัวต่อเลือดก็ไปหมดแล้วนะครับ โอ้โหเฮ้ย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  โอ้สไลด์ติดขื่อเฉย ผมจะออกจากขื่อนะเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าป่าเราของไม่เกิดหรือว่ายังไงนะ ช่วยอะไรใครไม่ได้เลย เงินก็ต่ำกว่า โอ้โห ต่ำกว่าเมจ สูงกว่าซับหน่อยนิดนึง
Enemy ultimate.
ถอยดีกว่าครับ จังหวะนี้ โอ้ ถอยไม่ได้ด้วย
Enemy onslaught.
ถอยดีกว่า
ถอย เคลียร์คลิปเลน Dark
โอ้โห ฟิกเกอร์ถอย เอ้ย เข้าไปเพื่อ โอ้โห เรียบร้อยดิอย่างเงี้ย หมดทีมดิ ถอย
Bloodbath.
หืม เกือบละ ขอให้โรลิออนได้เกิดนะครับ เพราะว่าเขาสามารถแบบ เขาสามารถเคลียร์คีปให้พวกเราได้แบบชิลเลยนะ โอเค โรลิออนเกิดละ โอ้โห โอ้โห เวอร์เกินบางที
An enemy has been defeated.
การต่อเลือดฝั่งนั้น
Holy Dragon has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
กำลังรวมตัวดันครับ จังหวะนี้ มันแหลกอะไรวะ
Team has destroyed a tower.
โอเคครับ จังหวะนี้ ปึ๊บ อันตีครับ เฮ้ย ใครมันจะยัดผมเข้าไปเนี่ย
Your team has destroyed a
โอเค
Dark Slayer
ไปครับ Dark Slayer ครับ จังหวะนี้ เนื่องจากฝั่งตรงข้ามเสียป่าแล้วนะ ไปครับ Dark Slayer ทดสอบ damage ulti ครับ จังหวะนี้ โอเค สวย โอ้
Your power is not.
ขอถอยก่อนครับ โห เมื่อกี้ผม
Fall into my trap.
อันนี้คิวก่อนไม่เข้าเลยนะ รีบถอยเลย ถอย
An ally has been defeated.
ถอยครับ โอ้ ป่าเข้าไปอีก
An ally has been defeated.
ผมไม่รู้นะว่าป่าเขาอยู่แรงอะไรหรือว่ายังไง
Now we wait.
โอเคครับ สวย
Defeated. I see all.
เกือบได้ทางด้านของเลนล่างแล้วนะครับเมื่อกี้ จังหวะนี้ครับ ดันกลางนะ โอ้โห แรงเกิน
Fall into my trap.
ผมต้องหาจุดยืนให้มันแบบดีๆเลย โอ้โห ไม่เห็นเงานะครับเมื่อกี้ โอ้โห ป่าเรา เรียบร้อยครับ เท่าไหร่แล้วเนี่ย สองหก โอ้ผมสองห้า โอ้โห เรียบร้อยครับ เสียคนร่วมทีมไปสามคน ฝั่งนั้นไม่เสียเลย เอาแล้ว แล้วเหลือตัวหลักๆอยู่สามคนด้วย เจริญใช่ เจริญจริง เคลียร์คลิป เคลียร์คลิปให้ได้ ฝั่งนั้นกลางก็ไม่แตกด้วย ลืมเปลี่ยนของเลย ของมันทับกันนะเมื่อกี้ ผมลืมเปลี่ยน เรียบร้อยครับ จังหวะนี้
Defeated. You have defeated an enemy. Enemy ultimate.
อืม เฮ้ย อย่าบอกนะป่าเราตายอีกแล้ว เฮ้ย สองเจ็ดแล้วนะ เฮ้ย โอ้โห ไม่เห็นปุ่มหัวด้านบนนะครับ ตายเลยนะเมื่อกี้ อ๋อเรียบร้อย จังหวะนี้ครับ กันบ้านสุดชีวิต เรียบร้อยครับ ตายหมดเลยปลาแบบนี้ ไม่เอาละ นึกว่าต้นเกมเขาจะแบบได้ฟาร์มแล้วเขามาดีมาช่วยพวกเราได้ สรุปซิปเลี้ยงไปก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอไลค์ขอแชร์ขอ ซับสไครบ์ หน่อยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ